ในเวลาของพระคริสต์ทรงลิขิตชีวิตของข้าตามน้ำพระทัย ขอโปรดให้ข้าเรียนรู้ว่า ตราบที่ข้าเดินในมันค่า ดวงชีวาอยู่ในเวลา ของพระองค์ ในเวลา ของพระเจ้า ทรงเฝ้าดูชีวิตให้อยู่ในน้ำพระทัย โอ้พระเจ้าข้าขอมอบใจ มอบถวายชีวิตทั้งกาย เพื่อจะได้อยู่ในเวลา ของพระองค์ อีกครั้งในเวลาของพระเจ้า ในเวลา ของพระเจ้า ทรงเฝ้าดูชีวิตให้อยู่ในน้ำพระทัย โอ้พระเจ้าข้าขอมอบใจ มอบถวายชีวิตทั้งกาย เพื่อจะได้อยู่ในเวลา ของพระองค์ ชาวโลกทั้งหลายชื่นใจ ยินดี มีพระราชาประสูติคือพระเยซูเสด็จลงมา ให้เราร้องเพลงสรรเสริญให้เราร้องเพลงสรรเสริญให้เราให้เราร้องเพลงสรรเสริญ ความสุขเปรมปรีมีแก่ชาวโลก พ้นทุกข์พ้นโศกเบิกบานพฤกษาไรนาภูเขาลำธารประสานสำเนียงยินดีประสานสำเนียงยินดีประสานประสานสำเนียงยินดี อย่าให้บาปชั่วและความเลวทรามเป็นน้ำเสียดแทงในใจความรักเมตตาของพระเยซูบันดาลให้เรากลับใจ บันดาลให้เรากลับใจ บันดาลบันดาลให้เรากลับใจ พระองค์ครองโลกด้วยความเที่ยงธรรม ทรงนำด้วยกรุณา รังสีชอบธรรมประจักษ์แก่ตาความรักประหลาดนักหนา ความรักประหลาดนักหนา ความรักความรักประหลาดนักหนา ข้อพระคัมภีร์ที่เราจะ มาใคร่ครวญด้วยกันในเช้าวันนี้ในช่วงของ devotion ตอนเช้าเนี่ย ยังเหมือนเดิมก็คืออย่างที่พูดเมื่อวานว่าจะจะใช้จากพระธรรมปัญญาจารย์ตลอดไป วันนี้มาถึงบทที่หนึ่ง ตั้งแต่ข้อที่สิบสองไปจนถึงข้อที่สิบแปด ผมจะผมจะอ่านทั้งหมดแล้วเดี๋ยวจะอธิบายอีกทีหนึ่งข้อสิบสองบอกว่าข้าพเจ้าปัญญาจารย์เคยเป็นกษัตริย์เหนืออิสราเอลในเยรูซาเล็มโอเคเพราะฉะนั้นชัดเจนว่านี่แหละคือเหตุผลที่บอกว่าซาโลมอนเขียน และข้าพเจ้าตั้งใจเสาะและแสวงหาโดยสติปัญญา สิ่งที่กระทำกันภายใต้ฟ้าสวรรค์ เป็นเรื่องยากลำบากซึ่งพระเจ้าประทานให้มนุษย์กระทำกันอยู่นั้น ข้าพเจ้าเคยเห็นการทั้งปวงซึ่งเขากระทำนั้นภายใต้ดวงอาทิตย์ และดูเถิดสารพัดก็อนิจจังคือกินลมกินแล้งในตรงนี้ได้ขยายความคำว่าเมื่อวานอธิบายคำว่าอนิจจังใช่ไหมหมายถึงว่าไม่มีประโยชน์หรือว่าไม่มีคุณค่าทีนี้ ตัวซาโลมอนเองเนี่ยได้ขยายความหมายของคำนี้ว่ากินลมกินแล้งหมายความวิ่งตามลมก็คือการวิ่งตามลมก็คือลมเราก็ไม่เห็นตัวตนเพราะฉะนั้นการวิ่งตามลมก็คือก็แปลว่าไร้ไร้ความหมายไร้เป้าหมาย ข้อสิบห้าอะไรที่คดจะทำให้ตรงไม่ได้ อะไรที่ขาดจะนับให้ครบไม่ได้ ตอนที่ผมเป็นคริสเตียนใหม่ๆเนี่ย เมื่ออ่านข้อความนี้บอกว่าเป็นไปได้ยังไงอะไรให้คดอะไรที่คดทำให้ตรงไม่ได้ก็ดัดให้มันตรงอะไรที่ขาดนับให้ครบไม่ได้ก็นับใหม่แต่เมื่อเข้าใจความหมายจริงๆก็หมายความว่าสิ่งที่มันมันมันไม่ตรงเนี่ย ยังไงยังไงก็ทำให้ตรงไม่ได้ ไม่ได้พูดถึงเหล็กไม่ได้พูดถึงต้นไม้ที่จะมาดัดให้ตรงแต่หมายความว่าความไม่ตรงคือคือถ้ามันไม่ตรงแล้วเนี่ยยังไงมันก็ไม่ตรง คือคือดูตั้งแต่เริ่มต้นไปจนถึงตอนท้ายแล้วตรงกลางเราเห็นสมมุติว่าเป็นเป็นไม้ท่อนหนึ่งเนี่ยมองไปปั๊บแล้วมันก็งอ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 ไปอย่างเงี้ยมองกี่ทีกี่ร้อยกี่พันครั้งมันก็งองออย่างนั้นแหละจะจะมองให้มันตรงก็ไม่ได้ ส่วนอะไรที่ขาดอยู่ก็หมายความว่าสมมุติว่าเรามีเรามีเหรียญเก้าเหรียญนับกี่ครั้งกี่ครั้งก็ได้เก้าเหรียญจะนับให้มันได้สิบเหรียญเนี่ยมันก็นับไม่ได้เพราะมันขาดอยู่ก็คือ เหมือนกับเป็นเป็นปรัชญาเบื้องต้นที่ที่โซโลมอนกำลังพูดถึงเนี่ย ทีนี้โซโลมอนพูดต่อไปว่า ข้าพเจ้ารำพึงว่าข้าพเจ้ามีสติปัญญามากยิ่ง มากกว่าใครๆที่เคยครองอยู่เหนือเยรูซาเล็มก่อนข้าพเจ้า ใจข้าพเจ้าก็จัดเจนในสติปัญญาและความรู้อย่างยิ่งก็คือเป็นอันชัดเจนว่านี่คือโซโลมอนเขียนแน่นอนเพราะว่าบอกว่าเป็นคนที่มีสติปัญญาที่สุดในบรรดากษัตริย์ที่มาก่อนโซโลมอน ข้อสิบเจ็ดข้าพเจ้าก็ตั้งใจรู้สติปัญญารู้ความบ้าบอหมายความว่าในความในในสองด้านเนี่ยถ้ามีสติปัญญาเนี่ยจะเป็นยังไงถ้าไม่มีสติปัญญาเลยก็คือบ้าบอเนี่ยมันจะเป็นยังไง โซโลมอนเอาตัวเองเข้าไปสู่ประสบการณ์ทั้งสองแบบนั้น และความเขลา ข้าพเจ้าสังเกตเห็นว่าเรื่องนี้ก็มีแต่กินลมกินแรงด้วยก็คือไม่มีประโยชน์เหมือนกันทีนี้ข้อสิบแปดเนี่ยมักจะเป็นข้อที่คนเอาไปอ้างกันเยอะมากเลยบอกว่าเพราะในสติปัญญามากๆก็มีความทุกข์ระทมมากและบุคคลที่เพิ่มความรู้ก็เพิ่มความโศกเศร้าที่ผมบอกว่าหลายคนเอาไปอ้างเนี่ยก็คือยกเอาข้อความนี้จากพระคัมภีร์แล้วออกไปนอกบริบทของพระคัมภีร์แล้วก็กลายเป็นข้อสรุปว่าการการมีความรู้เยอะการเรียนหนังสือเยอะก็เป็นความทุกข์เหนื่อยเนื้อหนังจริงๆโซโลมอนไม่ได้พูดในบริบทนี้ โซโลมอนกำลังบอกว่าการที่ตัวเองเป็นคนที่มีสติปัญญาแล้วพยายามที่จะใช้สติปัญญาเนี่ยในการที่จะค้นหาคำตอบของชีวิต ในในหนังสือปัญญาจารย์เนี่ยหัวใจสำคัญก็คือว่าชีวิตที่มีความความสุขความพึงพอใจโอเคผมอธิบายคำนี้ก่อนเนื่องจากว่า ใน ใน ภาษาของพระคัมภีร์เนี่ยเมื่อถูกแปลมาเป็นภาษาอังกฤษจะใช้คำว่า satisfy satisfaction คำนี้มีความหมายว่าความอิ่มใจ ทีนี้ไอ้คำว่าความอิ่มใจเนี่ยในในภาษาไทยเราเนี่ยก็ดูเหมือนว่าจะเข้าใจแต่ว่าต้องอธิบายเพิ่ม คือความสุขเป็นแค่ส่วนหนึ่งของความอิ่มใจ เพราะฉะนั้น การที่คนคนใดคนหนึ่งจะมาถึงความอิ่มใจเนี่ยหมายความว่าเขาจะไปพบคำตอบพบความหมายของชีวิต แล้วก็การที่จะพบคำตอบพบความหมายของชีวิตเนี่ยหนังสือปัญญาจารย์ทั้งหมดกำลังบอกให้รู้ว่าเมื่อไรก็ตามที่ชีวิตปราศจากพระเจ้า ต่อให้มีสารพัดอย่างอย่างที่มนุษย์พึงจะมีพึงจะหาได้ในโลกนี้ก็ไม่ไปถึงจุดของความอิ่มใจ แล้วซาโลมอนเอาตัวเองเป็นตัวอย่าง ซาโลมอนกำลังบอกว่าถ้าคนเราจะพบกับความอิ่มใจ ความสุขใจ ความพึงพอใจ โดยสติปัญญา คนคนนั้นต้องเป็นซาโลมอนแน่ เพราะว่าเขาเป็นคนที่ฉลาดที่สุด เขาสามารถที่จะเข้าใจเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นกับชีวิตของมนุษย์ เขาเขาจะไม่ได้คิดแบบพื้นๆเหมือนคนทั่วๆไป แต่ว่าคิดอย่างลึกซึ้ง อย่างคนที่มีสติปัญญา อย่างคนที่เป็นเป็นนักคิด เป็นเป็นนักปรัชญา เป็นคนที่มีมีความรู้ความเข้าใจอะไรสารพัดอย่าง แต่ยิ่งคิดโซโลมอนก็พบว่ายิ่งมีปัญหา ยิ่งรู้ยิ่งมีปัญหา ยิ่งเข้าใจยิ่งมีปัญหา เพราะว่าไม่สามารถค้นหาคำตอบของของชีวิตได้เลย ไม่สามารถจะไปถึงจุดที่จะมีความอิ่มใจ ความจุใจ ความพึงพอใจได้เลย เพราะฉะนั้นข้อสรุปของโซโลมอนก็คือว่าดังนั้นสติปัญญา ไม่มีประโยชน์ ในแง่ที่ว่าจะเป็นจะเป็นเครื่องมือที่นำไปสู่ความอิ่มอกอิ่มใจ เอาละเพราะฉะนั้นหากใครคิดว่าการมีสติปัญญามากๆ การมีความรู้มากๆ การการมีปริญญาหลายสิบใบ ซึ่งก็แล้วแต่จะได้มาด้วยวิธีอะไรก็ตาม แล้วนั่นคือคือคำตอบของชีวิต สุดท้ายก็คือไม่ใช่ ไม่ใช่ เพราะว่า คำตอบของชีวิต ความอิ่มใจ ความพึงพอใจเนี่ยไม่ได้อยู่ที่สิ่งนี้ แต่อยู่ที่ การรู้จักพระเจ้า เพราะฉะนั้น เมื่อเราพลิกไปถึงพระคัมภีร์ใหม่เนี่ยเราจะพบคำสำคัญสองสามคำก็คือคำว่าสันติสุข พระเยซูบอกว่าสันติสุขที่พระองค์ให้เนี่ยไม่เหมือนโลกให้ เป็นสันติสุขที่ไม่มีอะไรที่จะมามา ฉกชิงออกไปได้ เป็นสันติสุขไม่ไม่ได้ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ เป็นสันติสุขที่จะอยู่กับเราเสมอ แล้วก็ในคนที่กำลังกำลังเหน็ดเหนื่อยกำลังค้นหาคำตอบกำลังค้นหาความสงบสุขของชีวิตเนี่ยพระเยซูบอกว่าบรรดาผู้ทำงานหนักและเหน็ดเหนื่อยจงมาหาเรา เราจะให้ท่านทั้งหลายหายเหนื่อยเป็นสุข อันนี้คือสิ่งที่โซโลมอนกำลังค้นหาแต่เขาค้นหาไม่เจอ เขาคิดว่าการที่เขามีสติปัญญามากๆ ใครๆก็ยกย่องในความเป็นเลิศของสติปัญญา แต่เขาพยายามใช้สติปัญญาในการค้นหาคำตอบว่าเอ๊ะทำไมเป็นอย่างนี้ทำไมชีวิตเป็นอย่างนี้ทำไมดวงอาทิตย์ขึ้นแล้วดวงอาทิตย์ตกทำไม คนทำงาน generation หนึ่งมาแล้วก็ไปแล้วอีก generation หนึ่งก็มาแม่น้ำก็ไหลไปแล้วก็ไหลไปลงไปที่ทะเลทะเลก็ไม่เคยเห็นจะเต็มเลยแล้วมันก็เป็นอย่างนี้ไม่มีอะไรใหม่ภายใต้ดวงอาทิตย์ซึ่งเป็นความจริงที่โซโลมอนก็ก็บรรยายออกมาแต่ว่าสุดท้ายยังค้นไม่เจอ จนกระทั่งในที่สุดแล้วเนี่ยตอนตอนปลายของหนังสือเนี่ยโซโลมอนจึงบอกว่าดังนั้นเนี่ยจึงเป็นสิ่งที่ทุกคนต้องรู้ว่ายำเกรงพระเจ้าการยำเกรงพระเจ้าการรู้จักพระเจ้าเท่านั้นที่เราจะค้นพบ satisfaction ของชีวิตความอิ่มใจ ความพึงพอใจในชีวิตเพราะฉะนั้นเราทุกคนที่เป็นเป็นคริสเตียนแล้วเนี่ยต้องบอกว่าขอบคุณพระเจ้าวันนี้ความอิ่มใจความจุใจของเราเนี่ยอยู่ที่องค์พระเยซูคริสต์ เพราะฉะนั้นหลายหลายครั้งเมื่อเราอ่านพระคัมภีร์ใหม่เราจะพบคำพูดเนี่ยข้าพเจ้ารู้จักเคล็ดลับข้าพเจ้าเผชิญทุกสิ่งได้โดยพระองค์ผู้ทรงเสริมกำลังข้าพเจ้าข้าพเจ้าไม่กังวลว่าจะอิ่มจะหิวจะอะไรก็ตามเพราะมีพระเยซูคริสต์ในชีวิตนี่คือความอิ่มใจเพราะฉะนั้นขอบคุณพระเจ้าที่ความอิ่มใจเราได้ค้นพบในพระเยซูคริสต์ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกคนครับ